มาดูผลงานกันนะครับที่เราตอนกิ่งไผ่ไว้นะครับนี่ก็คือไผ่ ปักกิ่งนะครับผมไผ่ปักกิ่งเนี่ยก็เริ่มเป็นที่นิยมนะครับเพราะว่าหน่อไม้เนี่ยไม่มีเสี้ยนนะครับ กรอบ หวานนะครับอร่อยนะครับผม และอย่างหนึ่งครับตัวลำของไผ่เนี่ย จะตรงนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ ลำแก่เนี่ย เชื้อราจะไม่กินนะครับ แล้วก็มอดไม้ไผ่ก็ไม่กินนะครับ ไผ่นี้ก็วิเศษมากเหมือนกันนะครับ ใบมันนะครับใบมันจะใหญ่มาก และเป็น เป็นไผ่ไผ่ที่ไม่มีหนามนะครับผม นี่เป็นใบนะครับใหญ่มากครับดูมือครับฝ่ามือ เอาไว้ห่อขนมขนมมาขนมจากขนมอะไรได้หมดนะครับก็ได้อีกหนึ่งประโยชน์นะครับใบไผ่ ไผ่ปักกิ่ง ครับ กิ่งต้นของไผ่ปักกิ่งของเราวันนี้นะครับก็เลือกกิ่งพันธุ์นะครับการเลือกกิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์ ของลำนี้นะครับ มันก็จะแก่หน่อยนะครับก็จะดูแก่ แต่กิ่งพันธุ์ของลำนี้นะครับลำนี้ นะมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรแป้งขาวๆนะครับ กิ่งที่มีแป้งขาวๆแล้วก็มีกาบนะครับมีกาบติดอย่างเงี้ยนะครับ นี่ จะออกรากไวนะครับผมนี่นี่คือรากนะครับผลงานของ การตอนกิ่งของเรานะครับ เพราะว่ารากอากาศของกิ่งพวกเนี้ย มันขึ้นไวมากดูฮะดูข้างใน คูนขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนกิ่งแก่นะครับกิ่งแก่ กิ่งแก่ก็ นี่นะกิ่งแก่อันนี้ก็คือลักษณะของกิ่งแก่ กิ่งแก่มันก็จะไม่มีกาบนะครับแล้วก็จะดูเนื้อจะดูแข็งๆหน่อยนะฮะ พวกแป้งขาวๆที่ติดลำไผ่เนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีนะ รากจะออกช้ากว่านะครับผมจะเดินช้ากว่า เนี่ยสองอาทิตย์นะครับเห็นไหมเห็นรากโผล่ฮะโผล่นิดๆนะครับ อันนี้คือ สองอาทิตย์ เนี่ยรากก็ขึ้นช้าส่วน กิ่งลำนี้นะครับสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์ นี่ครับดูรากครับ ก็สามารถตัดได้แล้วนะ มันเป็นออกน้ำตาลแล้วนะครับ กิ่งมันเดินนะไผ่ดูนะฮะดูข้างในครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะตอนให้ดูสักกิ่งสองกิ่งก่อนนะ แล้วก็ใช้พวก cable tie นะครับในการรัดเอา เราก็จะครอบเข้าไปนะครับ ครอบแบบนี้นะครับ นี่ ได้อยู่ครับ เนี่ย แค่นี้ครับ อยู่เลย แล้วก็เก็บตอก หน่อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวรากมันก็เดินนะครับรากมันก็จะลงมาข้างล่าง ตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับนี่ก็เขาเรียกว่ารากอากาศของไผ่นะครับแล้วก็แกะเอากาบเอาเปลือกมันออก นะสำหรับกิ่งนี้นะครับผมดูลักษณะแล้วนะครับ อ่าก็ตอนได้นะแต่ว่ารากจะเดินช้านิดนึงนะครับเราต้องหากิ่งที่ อ่า มีขุยแป้งเยอะๆนะลองสังเกตนี่นะครับนี่เลย ลักษณะของสองกิ่งนี้นะครับ จะเห็นความแตกต่างชัดเจนนะว่ากิ่งนี้จะมี ขุยแป้งขาวๆนะครับผม แล้วราก เดินแล้วด้วยนะครับผม ส่วนกิ่งนี้นะครับมันจะออกเขียวแก่ๆนะเขียวแก่ๆมันๆนี่ก็รากจะเดินช้านะครับก็ใช้เวลา แต่ว่า ก็เดินนะครับรากเดินแต่ว่าจะช้ากว่านี่เราใช้ระยะเวลาในการตอนพร้อมกันนะครับ สองอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับผมรากก็เดินขนาดนี้ละ ก็เป็นเกษตรอีกหนึ่งทางเลือกครับการปลูกหน่อนะครับผม หน่อไผ่ ไว้จำหน่ายไว้ขายนะครับแล้วก็ใช้สามารถปลูกเพื่อ ลำไผ่เก็บลำไผ่ไว้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ หรือทำสิ่งก่อปลูกสร้างได้ นะครับเป็นกระท่อมกระท่อมนะได้หมด แข็งแรงนะครับผม นี่คือ ผลผลิตของต้นนี้นะครับที่เราเอามา ขยายพันธุ์นะครับผมนี่ ดูใบไหมใบใหญ่มาก ไผ่ปักกิ่งครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับครัวฮิมโต้งนะครับเพื่อจะทำคลิปต่อไปนะครับผมคลิปอื่นๆที่มีประโยชน์นะ ทำกับข้าวไปด้วยนะครับผมทำเกษตรไปด้วยนะครับ ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ